อุดมการณ์ฟิชเชอรี่บนรากฐานการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำได้ฝังรากลึกมาตั้งแต่ มีบรมราชโองการตั้งกรมรักษาสัตว์น้ำ เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2469 เป็นต้นมา ด้วยการส่งเสริมการเพาะพันธุ์และบำรุงพันธุ์สัตว์น้ำไทย เสริมสร้างการประมงไทยให้ก้าวหน้าเทียบเท่าอารยประเทศ โดยเชิญผู้ชำนาญการด้านการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจากต่างประเทศมาร่วมบริหารจัดการ รวมทั้งส่งนักเรียนไทยไปศึกษาวิชาเพาะพันธุ์ปลา ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา นำความรู้ความสามารถกลับมาพัฒนากิจการประมงไทย นับเป็นปฐมบทของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านการประมง เพื่อการศึกษาการอนุรักษ์ทรัพยากรของแผ่นดิน เขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำ คือ บริเวณที่จับสัตว์น้ำ ซึ่งรัฐมนตรีหรือคณะกรรมการประมงประจำจังหวัด โดยรัฐมนตรีอนุมัติประกาศกำหนดเป็นเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำ และให้หมายความรวมถึงบรรดาที่รักษาพืชพันธุ์ ที่ประกาศกำหนดอยู่ในวันก่อนวันที่พระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 ใช้บังคับ ซึ่งในจังหวัดนครราชสีมา มีเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำอยู่จำนวน 81 แห่ง โดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำภายในอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ตามประกาศจังหวัดนครราชสีมาเรื่อง กำหนดประเภทที่จับสัตว์น้ำภายในเขตท้องที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่รักษาพืชพันธุ์ พุทธศักราช 2559 ลงวันที่ 3 พฤษภาคม 2541 มีดังนี้ 1 ลำตะคอง บริเวณเขื่อนลำตะคอง หมู่ที่ 1 ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ประมาณ 485 ไร่ 2 ลำตะคอง บริเวณงานอนุรักษ์ทรัพยากรประมงน้ำจืดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสวนท้าวสุรนารี หมู่ที่ 12 ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ประมาณ 270 ไร่ มีการบริหารจัดการพื้นที่ในรักษาเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำทั้งสองจุด ซึ่งได้รับการสนับสนุนวัสดุเป็นทุ่นลอยน้ำจากโรงไฟฟ้าลำตะคอง ชลภาวัฒนาจำนวน 12 ลูก โดยดำเนินการจัดวางทุ่นเสริมแสดงแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำให้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งล้วนแต่เป็นพื้นที่ที่ต้องรักษาพื้นที่น้ำให้มากที่สุด ไม่ให้ถูกรบกวนจากปัจจัยภายนอก จนมาเป็นภารกิจของศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดนครราชสีมา กองตรวจการประมง กรมประมงจนทุกวันนี้ โดยเป็นหน่วยงานที่มุ่งมั่นในการปกป้อง ปราบปราม และรักษาเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อให้มีสัตว์น้ำที่เพียงพอ นำไปสู่การทำการประมงที่ยั่งยืนต่อไป